สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเรา
ชื่อว่าภัทรครับ
ชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงชื่อว่าณัฐรัตน์ภัทรครับ
อ๋อครับผมอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดขวบครับ
ทำไมถึงสนใจเปียโนครับเนี่ย
เพราะเป็นน้องง่ายดีครับผม
เหรอครับแล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าวันจริงใช่ไหม
ครับผม
อยากจะฝากอะไรให้กับคนที่มาดูเราวันนั้นครับ
เจอกันครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะสำหรับ น้องภัทรนะฮะ
สุดยอดเลยครับ สำหรับอายุเจ็ดขวบไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดานะฮะตอนเจ็ดตอนเจ็ดขวบผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะฮะผมยังดีดลูกแก้วอยู่เลย
นะครับ เยี่ยมเลยนะครับนะ
ดูท่าเดิน